สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชุลีบริสุทธิ์ ตำแหน่งนักวิชาการหลักประกันสุขภาพ ปฏิบัติงานที่สปสช.เขต 12 สงขลานะคะ อาจจะวันนี้จะมาชี้แจงการบริหารงบบริการไตวายเรื้อรังในปีงบประมาณ 2565 ค่ะ วัตถุประสงค์ในการดำเนินการนะคะ ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะได้รับการบำบัดทดแทนไตที่มีคุณภาพและมาตรฐานตามความจำเป็นด้านสุขภาพนะคะ ป้องกันการเกิด ภาวะล้มละลายของผู้ป่วยและครอบครัวค่ะ ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็คือ การล้างไตผ่านทางช่องท้องนะคะ ส่วนที่2ก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ ที่3ก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนไตนะคะ ส่วนที่4น้องใหม่นะคะ ก็คือการล้างไตทางช่องท้องด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะ มาดูรายการแรกเลยค่ะ การล้างไตผ่านทางช่องท้องนะคะ ในระดับประเทศนะคะ มีจำนวนผู้ป่วยนะคะ CAPD 25,318 คนนะคะ หน่วยบริการทั้งหมดนะคะ 260 แห่งค่ะ ระดับเขตนะคะ ก็เขต 12 ของเรานะคะ มีผู้ป่วยอยู่ 898 คนค่ะ หน่วยบริการ CAPD นะคะ มี 19 แห่งค่ะ ส่วนการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ระดับประเทศนะคะ ก็มีประมาณ 19,000 คนนะคะ แล้วก็ ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ มีประมาณ 5,000 คนนะคะ หน่วยบริการก็มี 653 แห่งค่ะ สำหรับในเขต 12 ของเรานะคะ ผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ก็ 784 คนค่ะ แล้วก็ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ 128 คนค่ะ หน่วยบริการทั้งหมด 33 แห่งค่ะ ส่วนเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนไตนะคะ หรือปลูกถ่ายไตนะคะ ในระดับประเทศนะคะ ทั้งประเทศตอนนี้ก็คือผ่าตัดไปแล้ว 2,000 กว่าคนนะคะ ใน 25 แห่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ในเขตของเราก็ผ่าตัดไปแล้วนะคะ 49 คนนะคะ ใน 2 แห่งหรือ 2 หน่วยบริการนะคะ ส่วนน้องใหม่ของเรานะคะ ก็คือการล้างไตผ่านทางช่องท้องด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะ หรือเรียกว่า APD นะคะ ตอนนี้ก็ ที่สมัครเข้ามานะคะ ในระดับประเทศก็ 157 คนนะคะในหน่วยบริการ 89 แห่งนะคะของเขตเราก็มี 54 คนนะคะหน่วยบริการก็ 7 แห่งนะคะตอนนี้ก็สมัครเพิ่มมาอีกในปี 65 นะคะก็ 2 แห่งค่ะ ทั้งนี้นะคะข้อมูลนี้นะคือณ เดือนมิถุนา64นะคะตอนนี้ก็ข้อมูลนี้อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ หน่วยบริการของเรานะคะหน่วยบริการ CAPD หรือที่พูดก็คือล้างทางช่องท้องนะคะแล้วก็ HD นะก็คือฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะในเขต 12 ของเรานะคะภาพรวมนะคะของเขตเรานะคะก็หน่วยบริการ CAPD แม่ข่ายก็มี 11 แห่งนะคะเครือข่ายก็มี 8 นะคะรวมก็ 19 แห่งนะตอนนี้นะคะ หน่วยบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะหรือหน่วยบริการ HD นะคะประกอบด้วยภาครัฐนะคะในสังกัดสปเนี่ย16 แห่งนะคะ ภาครัฐนอกสังกัดสทเนี่ย5แห่งแล้วก็ภาคเอกชน 12 แห่งนะคะรวมทั้งหมด 33 แห่งนะคะส่วนรายจังหวัดนี้ตามสไลด์เลยค่ะ กรอบการบริหารจัดการโรคไตวายเรื้อรังในปี 2565 นะคะCAPD APD นะคะก็ขอบเขตก็คือสปสช.ก็จะจ่ายเรื่องน้ำยาล้างไตสายแท้งคอฟนะคะ ยาเพิ่มระดับเม็ดเลือดหรือ EPO นะคะแล้วก็ จะจ่ายเป็นยาแล้วก็จะจ่ายเป็นสายนะคะไม่ได้จ่ายเป็นเงินนะคะ ค่าบริการยารักษาโรคอื่นที่จำเป็นนะคะ การรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจาก CAPD นะคะอันนี้ก็คือเราจะเหมาจ่ายทุกเดือนนะคะเดือนละ 2,500 บาทนะคะ แล้วก็ค่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมชั่วคราวนะคะหรือเทม HD นะคะกรณีที่เกิด ภาวะแทรกซ้อนนะคะอันนี้เราก็จะสนับสนุนนะคะ ส่วนเรื่องของฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือHD นะคะหรือ และ ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่จ่ายเงินเองนะคะ ก็เราก็จะสนับสนุนค่าฟอกเลือดนะคะในอัตราส่วน 1,500 บาทนะคะ หรือ 1,700 ก็แล้วแต่สัดส่วนนะคะ ค่าเตรียมเส้นสำหรับการฟอกเลือดการซ่อมเส้นการทำเส้นใหม่ตามความจำเป็นนะคะแล้วก็ยาเพิ่มระดับ เม็ดเลือดแดงนะคะหรือ EPO นะคะอันนี้เราก็จะจ่ายเป็นยานะคะ ส่วนเรื่องของKT หรือการปลูกถ่ายไตหรือการเปลี่ยนไตนะคะแล้วก็ยากดภูมิหรือ KTI นะคะขอบเขตก็คือเราก็จะจ่ายค่าบริการผ่าตัดนะคะแล้วก็เหมาจ่ายตามโปรโตคอลนะคะ แล้วก็ค่าผ่าตัดนำอวัยวะออกจากผู้ บริจาคสมองตายผู้บริจาคมีชีวิตนะคะแล้วก็จะมีการ จ่ายยาฆ่ากดภูมิหลังการผ่าตัดด้วยนะคะ ก็ขอบเขตก็ จะเหมือนปี 2564 เลยค่ะไม่ได้ต่างกันนะคะ รายการการจ่ายชดเชยในปี 2565 นะคะ เหมือนปี 64 เลยค่ะก็คือ น้ำยานะคะก็จะจ่ายของ CAPD นะคะก็จ่าย4ถุงต่อคนต่อวันเดี๋ยวถ้าเกิด APD ก็จะจ่าย2ถุงต่อคนต่อวันนะคะสายก็1สายต่อรายต่อปีนะคะยาอีริโทรไพตินหรืออีโป้เนี่ยก็จะจ่ายตามเกณฑ์ที่สปสช.กำหนดนะคะค่าใช้จ่ายรายเดือนก็ 2,500 บาทต่อเดือนนะคะค่าเทมก็ 1,500 บาทต่อครั้งนะคะ รายการจ่ายของบริการ HD หรือฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะก็ค่าฟอกเลือดนะคะ 1,500 บาท 1,700 บาทต่อครั้งหรือ 4,000 บาทต่อครั้งอันนี้ขึ้นอยู่ตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็จะจ่ายไม่เกิน3ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะแล้วก็ยาอีโป้หรือยาอิริโทรไพตินนะคะก็ตามที่สปสช.กำหนดนะคะ รายการจ่ายชดเชยในปี 2565 เป็นเรื่องของค่าทำเส้นนะคะก็จะมีอยู่ 4 รูปแบบนะคะอันนี้ก็อัตราค่า ชดเชยก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ไปดูได้ตามสไลด์นะคะ เหมือนปี 64 ค่ะ เรื่องของ <coughs> การปลูกถ่ายไตหรือ KT นะคะการผ่าตัดเปลี่ยนไตนะคะก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการ ก่อนผ่าตัดนะคะก็จะเป็นเรื่องของ ผู้บริจาคแล้วก็ผู้รับบริจาคอันนี้ก็ อัตราการชดเชยก็เท่าเดิมนะคะเหมือนปี 2564 ค่ะตามสไลด์ค่ะเนื่องจากรายละเอียดเยอะนะให้ดูตามสไลด์เลยนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่าง KT ระหว่างการผ่าตัดนะตะกี้แต่ก่อนไปแล้วนะคะระหว่างการผ่าตัดเนี่ย เราก็จะจ่ายตามโปรโตคอลค่ะเหมือนปี 64 เลยนะคะแต่ละโปรโตคอลก็ไม่เท่ากันมันก็จะแบ่งแยกเป็นว่ากรณีไม่มีสภาวะแทรกซ้อนแล้วก็กรณีที่มีสภาวะแทรกซ้อนอันนี้ก็อัตราการจ่ายก็ต่างกันนะคะตามสไลด์เลยค่ะ เมื่อผ่าตัดแล้วนะคะหลังการผ่าตัดนะคะเราก็มีการจ่ายยากดภูมินะคะ ก็อัตราการ จ่ายนะคะจะชดเชยเป็นเงินนะคะก็โดยแบ่งขั้นตอนว่าหลังผ่าตัด 1-6 เดือนเราจะจ่าย 30,000 7-12 เดือนก็จะจ่าย 25,000 นะคะ 13-24 เดือนก็จะจ่าย 20,000 หลังจาก 25 เดือนขึ้นไปก็จะจ่าย 15,000 นะคะ ส่วนข้อห้าม ในการทำล้างไตทางช่องท้องหรือ CAPD นะคะมีคำถามมาเยอะนะคะว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะเนื่องจากว่าเยอะอันนี้ก็ให้ไปดูได้ตามสไลด์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อห้ามทางการแพทย์นะคะ จะมีข้อห้ามทางการแพทย์ต่อนะคะหน้า2นะคะอันนี้ก็ไปดูได้นะคะ นี่ก็จะมีข้อห้ามทางการแพทย์ด้วยที่มาร์กสีเหลืองไว้นะคะก็จะเป็น ข้อห้ามทางสังคมหรือว่ากรณี ที่ไม่มีผู้ดูแลหรือญาตินะคะ กรณีที่ผู้ป่วยนะไม่สามารถทำ CAPD ได้แล้วก็ มีอาการเช่นอัมพาตทั้งตัวหรือพิการสายตาพิการแขนพิการมือทั้งสองข้างหรือมีข้อบกพร่องทางด้าน อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็ที่อยากจะเน้นย้ำนะคะเรื่องของการ สร้างความเป็นเอกภาพและบูรณาการสิทธิประโยชน์นะคะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2555 นะคะรายละเอียดนี้มัน คืออย่างไรนะคะเนื่องจากว่า สิทธิประโยชน์ในประเทศไทยมีหลายสิทธินะคะเริ่มตั้งแต่สิทธิข้าราชการบัตรทองประกันสังคมสิทธิ ครูเอกชนสิทธิอบทหรือสิทธิอื่นๆนะคะ การใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเนี่ย ถือว่าเป็นแนวทางที่ การบูรณาการของระดับประเทศนะก็คือใช้หลักเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันนะคะในข้อแรกนะคะข้อ2นะคะการเปลี่ยนสิทธิ์โดยไม่กระทบการรักษาอันนี้ก็คือจะมีผลเลยค่ะการเปลี่ยนสิทธิ์โดยไม่กระทบผลการรักษาเนี่ย ยกตัวอย่างนะคะในกรณีที่คุณสิทธิประกันสังคมหรือว่าสิทธิข้าราชการนะคะถ้าเกิดรักษา แบบใดแบบหนึ่งอยู่นะคะที่พูด มาแล้วข้างต้นนะคะเมื่อมาเป็นสิทธิบัตรทองนะคะก็สามารถรักษาได้ตามวิธีเดิมนะคะ ข้อ3นะคะเรื่องของการบริหารข้อมูลร่วมกันอันนี้เราก็ จะมีการข้อมูลและการบริหารข้อมูลร่วมกันแล้วก็นำไปสู่ถึงคุณภาพความ ของข้อมูลนะคะ แล้วก็การเยี่ยมนะคะ หน่วยบริการเราก็จะเยี่ยมด้วยกันหลักทั้ง สิทธิ์อื่นๆนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะบัตรทองสิทธิ์เดียวนะคะอาจจะร่วมเยี่ยมโดยมีทีมประกันสังคมและทีมกรมบัญชีกลางมาร่วมเยี่ยมด้วยนะคะก็การทำบูรณาการ สิทธิ์ต่างๆเนี้ยเพื่อผลประโยชน์ในการรักษาของคนไข้ที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็หน่วยบริการก็ได้มาตรฐานด้วยค่ะ สรุปการเปลี่ยนแปลงนะคะในปี 2565 นะคะ ที่เราจะ เพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องของการขยายเป้าหมาย การรักษาด้วยวิธี APD นะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่พื้นที่ห่างไกลในกลุ่มเปราะบางนะคะที่มีปัญหาในการดำรงชีวิตนะคะหากไม่ได้รับ การรักษาด้วย APD เนี่ยจะทำให้ ชีวิตเกิดปัญหานะคะเช่น เด็ก วัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ อีกข้อนึงนะคะเพิ่มหน่วยบริการล้างไต นะคะเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการนะคะ ก็จะมีประกาศ การขึ้นทะเบียน หน่วยบริการใหม่ของ HD ฉบับใหม่นะคะอันนี้ก็ได้ทำหนังสือเวียนไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของธุรกรรมนะคะเรื่องของการขออเทนโค้ดนะคะ ก่อนให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ3ประเด็นนี้ค่ะที่เพิ่มมาในปี 2565 นะคะส่วน ค่าชดเชยต่างๆก็จะเหมือนเดิมค่ะ ผู้ประสานงาน เมื่อ ดูสไลด์จบแล้วนะคะมีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าคำถามใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วก็เราจะมาตอบคำถามโดยสปสช.จะจัดประชุมชี้แจงแล้วก็เสวนาในเรื่องของการบริหารกองทุนในปี 2565 ในวันที่ 20 ตุลานะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ